Wine and each other's hands. <laughs> Of layers underneath this. I love these oversized cute
โมบายเป็นคนชอบกินพริกทอดมากๆ แล้วตอนนี้มันมีขายในเซเว่นแล้วด้วย แต่ไม่ใช่อันนี้นะ แต่ว่าน่ากินว้าย
This is cute. So, like, really
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Vlog ของ Mobile นะคะ ก็เป็น Vlog ที่เกิดขึ้นเร็วมาก เพราะว่าเมื่อกี้นั่งดูนั่งกินข้าวอยู่นะคะ แล้วก็แบบว่านั่งดูคลิปของคนอื่นของชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ไป ก็รู้สึกว่าเออเราอยากทำคลิปแบบสั้นๆ น่ารักน่ารักง่ายๆง่ายๆ ให้ทุกคนได้รับชมกัน หรือว่าทำตามสนอง need ของโมบายเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของโมบายก็จะมีซ้อมเต้นตอนเย็นนะคะ เป็นซ้อมเต้น theater ไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะก็ปาไปจนถึงจะประมาณสี่โมงแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเราจะใช้เวลาสี่โมงนี้เราจะทำอะไรกันนะคะ ไปดูไปดูดูก่อนอื่นเลยเราจะพาชมต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ถ้าเรามองตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าทางตรงนี้นะคะ เป็นทางด้านหลังของต้นคริสต์มาสของโมบายซึ่งโมบายไม่ได้ตกแต่งข้างหลังนะคะ ตกแต่งแค่ข้างหน้า ใครที่อยู่บ้านตรงข้ามก็อาจจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมต้นไม้มันโล่งๆ เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้านี่เอง นี่ นี่ชื่อทับเอกกับบือเลยนะจ๊ะ ชอบตรงนี้มากๆทุกคนมันแบบ so cute อ่ะ แบบ my house วันนี้เราจะใส่ชุดอะไรดีในการซ้อมเต้นวันนี้ โอเค เราจบจากต้นคริสต์มาสเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย <laughs> What <laughs> เสียงรถ โอเค เรามาดูตู้เสื้อผ้าของเราที่ ที่ชุดแบบไม่ค่อยได้ใส่อะฮะ ชุดส่วนมากชุดที่ไม่ค่อยได้ใส่อาจจะอยู่บนราว แต่ชุดที่ใส่ก็คืออยู่บ้านแล้วก็จะใส่ตัวนี้กับกางเกงวอร์มธรรมดานะคะ แล้วก็เราก็จะแต่งหน้าด้วยเพราะว่าโมบายชอบแต่งหน้ามากๆนะคะ ถ้าไม่แต่งหน้าก็จะไม่มี inner ในการเต้น เราต้องแต่งหน้านะคะ <laughs> แต่ก่อนที่จะไปนะคะ ขอขอกินน้ำก่อน วันนี้เริ่มแรกคิดว่าเป็นไม้ปะเริ่มแรกวันนี้คิดว่าจะแบบอัดเสียงร้องด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นหวัด <laughs> ไม่ได้เป็นหวัดหรอก เป็นเพราะว่ากินของเผ็ดนะคะ ก็เลยน้ำมูกไหลนี่ก็จะมีไม้ตั้งอยู่เป็นประจำเอาไว้สำหรับร้องเพลง ขอกินน้ำก่อน ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจที่ไหนอ่าอยู่ดีก็ค่ะข้ามมาใน part ของการร้องเพลงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอัดคลิปเพลง Last Christmas ของ Ariana Grande นะคะ ไม่รู้ว่าจะ cover รอดไหม
I hate that I remember. I wish I could forget what you did last December. You left my heart a mess.
Oh, you broke it. How could you do it, do it? Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
Boy, I'm night you.
Are you broke it? How could you do it, do it? Oh yeah, oh yeah. That is a oh, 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 oh,
ลืมปิดประตูห้องน้ำโอ้ยเดี๋ยวเสียงเข้าเด้ เพลงดังไปไหม <laughs> แล้วก็มาอยู่กับต้นคริสต์มาสของเราอีกครั้งแล้วนะคะ คิดว่าตอนนี้เป็นเวลาจะหกโมงแล้ว เพราะว่าอัดเพลงไปนานมาก แล้วก็อาบน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะหกโมงแล้วอีกสิบนาที ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้แต่งหน้านะคะ เราจะลงไปซ้อมข้างล่างกันเลย เพราะว่าตอนนี้หน้ามันแบบแพ้ด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะพักหน้าสักหนึ่งวัน แล้วลงไปซ้อมเต้นกันกว่า วันนี้จะกลับบ้านด้วย bye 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 my room
กอดฉันสิจ๊ะกอดฉันเถอะนะ และลืมมันซะเรื่องใดก็ตามหยุดมองที่แค่นาฬิกาอยู่ตรงเรื่องกันได้ที่ที่มีแค่เราผู้มีตาโลกที่มีแค่เธอและฉันคนเดียว ในค่ำคืนที่พายุซาซา ไม่กลัวทั้งนั้นฉันพร้อมทุกสิ่งอีกกี่ลมฝนทางลงมาคือนั้นตรงหน้าต่างอะไรก็ไม่สำคัญฉันไม่
นี่นะคะก็หมดไปแล้วกับหนึ่งวันก็ ถ่ายคนอื่นซ้อมมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตัวเองนะคะ เพราะว่าเขินมาก เอาเป็นว่าไปรอดูนะคะ ถ้าอันนี้ออกก่อนก็ไปดูกัน ถ้าอันนี้ออกทีหลังก็ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้โมบายจะขึ้นมาเก็บหอบนห้อง คือเป็นแบบวันนี้คือเป็น one day with mobile ใช่ไหมที่หน้าสดแบบ หน้าสดแบบที่สุดที่สุดในโลกครีมแม้แต่หยดเดียวก็ยังไม่มีอยู่บนใบหน้าของดิฉันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็บอยอยากทำ vlog ที่มันเป็นแบบเรื่อยๆแบบนี้แบบว่าไม่ได้ตัดต่อเป็นแบบรายการอะไรอะไรแบบนี้มากก็อยากได้ประมาณนี้ ไม่ดูว่าคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหน้าสดมากจริงๆกลัวคนตกใจ เพราะว่า แบบ don't have a filter เลย เพราะว่า ตาดำด้วย <laughs> เพราะว่าเมื่อวานไปที่ขอนแก่นมาแล้วก็แบบกลับดึกนอนดึกอะไรอย่างนี้ กลับไม่ดึกหรอกแต่นอนดึก โอเค งั้นเราเจอกันนะคะ วันอื่นถ้าเราว่างๆเดี๋ยวจะมาทำค่ะ Last Christmas ก็จะ ไปทำต่อนะคะ เพราะว่าค่อนข้างยากมากๆ เพราะว่าเพลงของ Ariana Grande คือ ad-lib แบบ <laughs> คือยากมากๆนะคะ บ๊ายบาย <laughs>